ยอมเป้าเล็ก ยิงไม่โดน ยิงเป้าใหญ่ๆก็เหลือเกิน ไปดูเป้ากัน ยิงเป้าใหญ่ๆดีกว่า เป้าเล็กมันไม่ค่อยโดน โอ้ ประมาณนี้ โอเค โอ้เน้นเป้าใหญ่ครับ เป้าเล็กไม่ค่อยแม่นเนาะ โอเค เดี๋ยวเป็นลูกกระสุนที่ผมใช้ยิง นี่นะครับ เป็นลูกกระสุนบีบีกัน ก็ ลูกกระสุนบีบีกันระยะสักประมาณสัก 5 6 7 เมตรนี่ยิงได้อยู่ครับ สนุกสนุก สนุกดีนะครับ ยิงเป้าใหญ่ๆ แต่เป้าเล็กผมยิงไม่แม่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ